แล้ว เอาหมื่นวาลีกับนครไกลครับกอดทุ่นเลยครับกรรมการจุดปล่อยเรียกเรือ ทั้งคู่ กอดทุ่น นิ่งแล้ว ตี ไหว้ครู
นิ่งแล้วด้วยกันทั้งคู่ ออก มาแล้ว
อ๋อมาแล้วครับไปดูกันสิว่าเที่ยวนี้จะตกรอบหรือว่าจะเข้ารอบล่องน้ำแดงนั่นคือหมื่นวาลีล่องน้ำน้ำเงินคือสาวนครไกลนางสาวนครไกลตอนนี้เริ่มไปบทไปเบียดไปตีไปสีตีแรงแซง20 เมตรไปแล้ว
ว่าแล้วใครดีใครเยี่ยวใครว่าใครไปบอกว่าเที่ยวแรกหมื่นวาลีชนะไปแล้วหนึ่งเที่ยวมาดูที่ว่าเที่ยวนี้สาวน้อยไล่บี้แล้วสาวน้อยไล่บี้แล้วกอดคอจะหนีพ้นไม่พ้
เอาละไว้หนีพ้นไม่พ้นนำสายตามาดูว่ายังไงในระหว่างหมื่นวารีและสาวน้อยนครไกลตอนนี้ต่างคนต่างขยี้ขยันกันมาแล้วเว้ยดูสิว่าจะผ่านมาครึ่งข้อสนามหรือไม่ผ่านมาครึ่งข้อสนามแล้วเว้ยตอนนี้เริ่มออกมาจากจุดปล่อยได้ประมาณ200
น
เมตรระยะ200 เมตรโดยประมาณดูสิว่า250 เมตรนี้ใครจะคว้าชัยก่อนกัน
ใครคว้าชัยก่อนกันมาดูกันจังหวะนี้เอาเลยเว้ยกอดคอกันมาแบบกอดคอเป็นเพื่อนรักแล้วเว้ยจังหวะนี้กอดคอมาว่ายังไงพายช่วงยาวๆสาวลึกๆช่วงยาวสาวลึกๆคู่กี้สูสีตีคู่กี้ขึ้นมาแล้วเอาเลยเว้ยจังหวะนี้ช่วง
ว่าแล้วเข้าสู่ระยะอันตรายประมาณ 150 เมตรสุดท้ายหมื่นวาลีหมื่นวาลีได้ท่าได้ทีขยับตัวฉีกหนีหัวโค้งปุกปุกปุกหนีขึ้นมาสาวน้อยนครไกลกอดคอแสงได้หรือไม่ได้
เอาละไว้แซงได้ไม่ได้ดูสิว่าในนามสาวน้อยนครไกลร่องน้ำนะครับฝั่งโน้นมาเจอกับหมื่นวารีร่องน้ำเจอฝั่งนี้ตอนนี้เอาละไว้เสื้อแดงลายนิดเสื้อแดงลายนิดพายสบายสบายบอกว่าไปก่อนนะจ๊ะสาวน้อยจ๋าพี่หมื่นวารีขอตัว bye bye เข้าเส้นชัย
ครับเรือเข้าเส้นชัยผู้ตัดสินไม่รอช้า ยกธงในร่องน้ำแดงหมื่นวารีเป็นเรือชนะหมื่นวารีเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้ ครับก็เป็นอันว่าหมื่นวารีขึ้นไปเราชิงชนะเลิศ สาวน้อยนครไกลไปชิงที่สาม รอผู้ชนะระหว่างแม่บุญโฮมกับนางสาวบานเย็นครับ
เอาละครับเที่ยว 29 ครับ รอบตัดเชือกรอบที่สองรอบชี้ชะตา ใครจะเข้าชิงชนะเลิศและใครจะชิงที่สาม เที่ยวแรกนั้นปรากฏว่าเจ้าพายุชนะ บัวลีชนะเจ้าพายุชนิดเฉียดฉิว เที่ยวนี้มาดูสิว่าเจ้าพายุจะแก้ตัวได้หรือไม่ได้ และเที่ยวที่สองปู่เหล็กไหลกับทศกัณฐ์ครับ ทศกัณฐ์ชนะไปเที่ยวแรกแล้วเที่ยวสอง จับแล้วครับ ครับเขาประกบเขามีไม่ต้องจับฉลากลู่น้ำกับรอบชิงครับไม่ต้องจับเพราะว่าชนะสองเที่ยวชนะไปเลยครับไม่ต้องจับฉลากครับ ครับ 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 เที่ยวต่อไปครับเจ้าพายุกับพรแม่บัวลี ทศกัณฐ์กับปูเหล็กไหล และเที่ยวที่สามของแม่บุญโฮมกับบานเย็น เที่ยวที่30/1ครับ ตารางการ